แป๊บนะพี่แล้วก็ start party อ่ะสร้างปาร์ตี้ละ
อ่ะเห็นไหมห้องล่างสุดอะ ชื่อไอ้นนท์อะเออกดเลย เริ่มเลย
ไป กลัวจริงๆ
อ่า
เราจะรอดไหมวะพี่ เดี๋ยวพอเราเล่นจนช่ำแล้ว
เล่นในโทรศัพท์แม่งเล่นยากแน่เลย
พี่ลีเล่นในโทรศัพท์อ่ะ
พี่ก็เล่นพี่เดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูโหมดนี้ก่อนถ้าไม่ work ยังไงอย่าไปเล่นในคอม
เชี่ยแม่ง
อันนี้เอ็งอัดคลิปเหรอหรือลองอยู่
ลองอยู่พี่ขอลองก่อน
อ๋อ เพราะเพราะว่าเน็ตมันค่อยอัดอันนี้ลอง เข้าดิสเลยจะได้รู้เรื่องช่วยกันหาของ มันอันนี้รอคนใช่ไหมมันขึ้นกำลังโหลดโอ้โหมีหลอดวิ่งด้วย
ใช่พี่ เฮียเอ้ย
มีหลอดวิ่งหมดด้วย
เอฟ มีไฟด้วย
ทดลองแม่มด อ่า item มีอยู่หนึ่งอัน
ทำไมเสียงมันหายวะพี่พี่พี่เสียงหายวะ
เสียงเกมหายปะเออเสียงเกมหาย
ไปนะ
รีบมึงมีเสียงเกมปะ ภาษา Thai เหี้ยมาก
ไม่พี่ มันแค่เงียบพี่นี่ไง
ภาษา Thai เหี้ยมากควบคุม
<laughs>
เอ็งได้ปรับภาษา Thai ปะอะไรนั่นเลย
เปล่าพี่
อ๋อ
ผมเปล่าภาษา Thai
ตอนมึงปรับอังกฤษมึงจะอ่านทันไหมลี่
โคตรไวอ่ะ เฮ้ยทำไมผมหัวขาดอ่ะ เชี่ย
เกม Mimic The Mimic
The Witch Tale พี่ พี่ได้ยินเสียงเกมวะ
แม่มดทดลอง
F
ไม่
อ้าวทำไมผมไม่มีไฟฉายเออทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเกมวะ
เฮ้ยได้ยินเบาๆอยู่
เอ้ยได้ยินได้ยิน
ได้ยินอยู่พี่กระโดดอ่ะ เราจะเก็บใครนำอ่ะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งพี่ เสียงเฮียเลยวะ
คนมีอายุเยอะสุดนำเว้ยส
ใช่พี่
ไปเดอร์แมนนำดิสไปเดอร์แมนมี sixth sense นี่
ผมตามพี่ลี่ เอง
มึงวิ่งเนี่ยเหรอลี่
พี่อย่าลืมวิ่งดิ ยังไม่โคตรเงียบเลยว่ะพี่น่ากลัว
อ๋อเราเราต้องตามผีเสื้อไปพี่จำได้
พี่เคยเล่นเหรอ เฮ้ยทำไมไฟผมไม่ติดแล้ววะ
เอ๊ะ อ๋อมันต้องเอาขึ้นเอาลงใหม่
พี่ไฟผมไม่ติดอ่ะ เอ้า
เอ้ย
เอ้าทำไมไฟไม่ติดอ่ะ
บั๊กเหรอ คัสซิเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเสียงเดินโคตรดัง
อุ้ยเสียงอุ้ย
เหี้ย รีบมึงโดนไหม เออ โดนเสียงหายไปไหน มึงได้ยินเสียงไอ้นนท์ลี่
พี่พี่ เราด้วยเราผมด้วย
รีบ รีบรีบวิ่งจังวะ
พี่รอก่อน ตะกี้พี่โดนปะ
โดนหมดทุกคนโดนหมดทุกคนทำไมไฟฉายมัน
โอ้ย
เออ
พี่ลี่พี่ลี่เราด้วยดิเฮ้ยพี่ผมอยากล้างท้าย
Come on bro
เชี่ยแม่งโหพี่ไหลกระตุกเลยอะ
ถ้ากูจำไม่ผิดมันมันมันต้องเดินกลับไปเว้ยไปหาอะไรสักอย่างอ่ะถ้ากูจำไม่ผิดนะด่านแรกอะ
ค้นหาจิตวิญญาณผีเสื้อ
ค้นหาจิตวิญญาณนั่นไง ตามผีเสื้อไปเหมือนเดิม
พี่ไฟผมมันไม่ติดอะ
โดนแน่ โดนแน่วิ่งอ่ะไฟมันจะบั๊กเลยแต่ถ้าเดินอ่ะไม่บั๊ก
อ๋อ
เราเดินไปดีกว่า
โอเคพี่เราค่อยๆเดินนะ
เดี๋ยวเดินแล้วไฟมันไม่บั๊กเลย
น่ากลัวพี่เสียงแม่งเงียบๆด้วย
ทางมันอยู่ไหนวะ
เสียงแม่งน่ากลัวว่ะพี่ไม่อยากเล่นละ
ไอ้จิตมึงมึงรู้ทางเหรอพี่ เอ้ามันให้ตามหาจิตวิญญาณผีเสื้อนั่นเปล่าขาวๆอ่ะมึงเห็นใช่ไหม เอ้ยนั่นมันผีหรือเปล่าดิ
เอ้ยผมเป็นตาอะไรเหี้ย
ใช่ไหมใช่เออใช่ใช่ผีเสื้อกดเก็บนนท์ต้องกดเก็บด้วย
โอเคพี่กดเก็บ
กดเก็บกันทุกคน กลับไปที่เดิมโดนแน่กลับ
กด E
โดนแน่บอกเลยขากลับอ่ะ
พี่ลี่
เอ้ย
ผมอยู่กับพี่ลี่
แล้วทางอยู่ไหนวะ เอ้ยมึงอยู่ไหนกันน่ะ
มาถึงพี่ ทำไมผมไม่มีไฟอ่ะ พี่ลี่พี่ลี่พี่ลี่ไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้พี่สะพานสะพานพี่
กูกำลังจะไปที่ประตูอ่ะ ไปทำไมสะพานเราต้องมาที่ประตูดิ
พี่ลี่พาผมไปอ่ะ
อืม
พี่ลี่เราด้วยไอพี่ลี่เรากูด้วย
ไอ้โนไอ้โนไอ้พี่ลี่รอกูด้วย
โอ้
เฮ้ย
โดนเหรอพี่
เอ้าทำไมเข้าไม่ได้อะ
ต้องมาครบทุกคนป่ะพี่
อ๋อต้องถือผีเสื้อปะ เออใช่อ่าเฮ้ยอันนี้กูจำได้
นี่ไง เสียงแม่งมาแล้ว
อันนี้กูจำได้มันจะมีตัววิ่งไล่
แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งดิ
กู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้รีเข้าดิสก่อนรอก่อนรอ
โอเคพี่ <laughs> ผมวอร์มนิ้วก่อน
รี ถ้ากูจำไม่ผิดจะต้องปิดตะเกียงปะ
ปิดตะเกียงโอเคผมปิด พวกเรื่องจะตอบคำถามของคุณ
เฮ้ย
หาพวกมันและหนีทำไมกูต้องไปหาพวกมันและหนีวะ
กูปาผีเสื้อได้ไหม
พี่เอาไงใครนำ ทางขวาโดนแน่
ลี่มันไม่เคยกลัวหรอก
โอ้ยเหี้ยมือเต็มเลยพี่ หันหลังเดินละ
เอ้ยมันต้องไปตรงกลาง
เฮียข้างๆแม่งมีแต่มือว่ะพี่ เสียงเลยวะ พี่พี่
อันเป็น cutscene cutscene การเกิดใหม่
เสียงเลยวะ เอ้ย
ความโกรธอ๋อแต่ละจุดเราจะไปทางไหน
เราเราไปไหนดีพี่ ผมชอบหยกอะเราไปหยกไหม
แยกกันเลยไหมล่ะ
แยกก็เชียร์แล้วพี่ เฮียแม่ง Roblox มันน่ากลัวขนาดนี้เลย
อุ้ยเหี้ยห้อง ห้องนี้เสียงโคตรเหี้ย
โอ้โห
รีมึงเห็นอะไรใช่ไหม
เห็นเลยวะพี่ <laughs> ผมขออยู่กลางแล้วกัน พี่ลี่อย่าวิ่งดิพี่ลี่อย่าวิ่ง ไป
บาย ไอ้นนท์แยกไปแล้วกูกลับมาจุด
เอ้า
save กัน
พี่ตรงไหนจุด save อะ
ไอ้ตรงกลางไง เฮ้ยมันตามเหรอลี่ใช่ไหม เอามันเลี้ยวไปหาไอ้นนท์
จริงไหมเนี่ยพี่
ไอ้นนท์เออมันเลี้ยวไปทางที่เองเลี้ยวไปอ่ะ
ไม่ไม่ผมยังอยู่นี่ผมปิดไฟ
เอ้ยเมื่อกี้มันเลี้ยวไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ยกูกูเห็นละกูเห็นละ
ทำไมผมไม่เห็นวะพี่พี่เห็นที่อะไรอะ
มึงเห็นอะไรไหมลี่มึงเห็นอะไรไหมข้างฝั่งนู้นน่ะน่ะเห็นตัวอะไรไหม
นี่ไงมันยืนนี่มันเดินช้าอย่างวะพี่ ค่อยๆถอยพี่ค่อยๆถอยค่อยๆถอยพี่ผมดูหลังให้พี่ดูหน้าไว้ ซ้ายโล่งขวาโล่ง อ่ะพี่ลี่ไปไหนอะ
เราลองไปทางนี้ไหมเราลองไปทางนี้
มันมาทางเรา
วิ่ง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  เลี้ยวปะ
เลี้ยวพี่เลี้ยวมันเลี้ยวไปทางขวา
เอ้ยมันไปแล้วมันหายแล้ว ลี่มึงลองเดินตรงไปเรื่อยๆดิ
ไอ้เหี้ยมันมันดักเราอะพี่
มันเออลี่มึงต้องหาทางแล้วกูล่ออยู่กูล่ออยู่
มันเลี้ยวอะพี่
เอ๊ะแล้วมันเลี้ยว
เหมือนมันจะเดินวนนะพี่
เอ็งคิดว่าไงว่าเราไปทางไหน
โอเคพี่ทางนี้มัน
เฮ้ย
อะไรพี่
ทำไมทางนี้มันมืดกว่าปกติวะ ลี่โดนแล้วเหรอ เฮ้ยโนนเอ็งอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
เอาเอ็งอยู่ติดกับพี่เหรอ
ติดดิพี่กลัว
พี่ปรับแสงหน้าจอก่อน
ปรับตอนเนี้ย
เหี้ยทางแยกทางแยกโอ้โห
มันมีอะไรให้จิ้มตรงปีศาจ
เฮ้ย
มันอยู่ดีพี่
เฮ้ย มันตามไหม มันไม่ตามอ่ะลี่ไอ้ลี่กูเห็นไฟไอ้ลี่
อ๋อ
ไอ้ลี่มันไล่มึงสองตัวสองตัว
มันไปทางพี่ลี่ เราเราไปทางขวายาวๆไหมพี่น่าจะปลอดภัยกว่านะ
อุ้ยเชี่ยตกใจแสงไฟเฮ้ยมัน
เฮ้ยนี่ไงทางออก
นี่นี่เจอเจอเจอ อ่าบางทีฉันต้องทำปริศนาโอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย คิดขนาดเลยวะพี่
ไปทางไหนวะ
มีอะไรให้กดไม่รู้อะ
ใช่เหรอมันเป็นปริศนาเว้ย
ทางนี้ไม่มีพี่
อุ้ยเชี่ยมือ นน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 น
ผมว่ามันไม่มันไม่เดินผ่านทางนี้เว้ยพี่เชื่อปะ เนี่ยเห็นนะ ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยพี่มันมันจะไม่ทำอะไรเราเว้ย
ปริศนาอยู่ตรงไหนมันลูก
ตรงตรงปีศาจอะปีศาจนี่มันกดที่อะไร
อุ้ยสองตัว เราเราไปทาง
มึง
ปีศาจ
นี้ไหมพี่
ดูนะมึงดูกูมึงดูกู
มันเหมือนจะไม่เดินมาทางนี้นะ
มึงดูกูนะ มึงดูกูนะมึงดูกูนะ
เห็นนะ มันจะเลี้ยวอ่ะ
ดูแต่แต่กูนะ
พี่พี่ โอ้ยเหี้ยข้างหลังเกือบแล้วพี่
ใช่ปะ
ไหนวะ
ทางซ้ายอะพี่ที่แกแม่งเดินมาตรงเนี้ย
ไอรีโดนอีกแล้ว
ตรงปีศาจมันมีนะกด กดแล้วกด
ไอ้ตรงมือนั่นผ่านไปได้ไหม
ผ่านได้พี่มันจะมาจับอะไรเราอะ
แล้วแล้วปริศนามันอยู่ไหนกูเจอทางออกเว้ยลี่แต่กูไม่รู้ปริศนา
นี่ไงพี่มันอยู่ข้างหลังพี่อะเห็นนะมันมันไม่เดินทางเราเลย
พวกมึงอยู่ไหนกัน
อ่า
เอามาต้น
อ่าปานนท์ทางยังไม่เจออะไรเลย
โอเคพี่
เอเลยไปรอหา
ผมเชื่อมั่นในพี่
แล้วพวกมึงกดปีศาจ กดหน้าปี
หน้าปีศาจตรงไหนวะ
ผีอะหน้าผีอะ
ที่มันไล่อะเหรอ ถ้ามันกดได้มันกดชุบเพื่ออะไรวะ
อันนี้อันนี้มันมันเชื่อมกันหมดเลยนี่หว่าพี่ทุกทางอะใช่ปะ
เราเดินตรงอยู่เลยใช่ไหมตอนนั้นอะ เครียดหลงวะ
พี่ทำไมทางเรามันน่ากลัวจังวะอุ๊ย
อ๋อใช่ พี่ว่าเราหลงวะนนท์
เราไม่หลงพี่เราแค่เดินกลับไปพี่
เรากลับไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่พี่ <laughs> เราอะต้องเดินกลับไปพี่
เราเราผิดทางเว้ย
นี่นี่นี่ตามผมมาตามผมมาผมเจอแล้ว
เราไม่ได้มาทางนี้
ทางออกใช่ไหมพี่เราจะไปต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ไง
เจอกับไอ้ลี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
พวกมึงจะผีอย่าวิ่งนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
อะไรนะพี่ลี่
ไม่ ประประเด็นคือมันต้องทำปริศนามันไม่ใช่ ทำอะไรกับผีไม่ใช่เหรอ
ก็ผีมันทำให้เรากดถูกไหม
ยังไม่ได้ดูคลิปด้วย ของนี้ไม่ดูคลิปหรอก
สดสดพี่ เอา feel ไง
ว่ามันอยู่ซ้ายสุดว่ะ ตรงยาว
เสียงแม่งโคตรโหยหวนเลยว่ะ
ผีมันจะอยู่ตรง quest ด้วยมึงเชื่อกูดิ
อืม
เล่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  ตายละวิ่ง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 
มันได้อะไรมา
ไม่รู้ไม่รู้วิ่งหนีก่อน
เชี่ยมันตามสุดมันตามสุดพี่
โอ้ยมันตามสุดมันตามสุด
ทางนี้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 ทางออกพี่
โอ้ยแย่ละเอ้ยมันตามพวกเองไป
อุ้ยพี่ลี่ระวังระวัง
โอ้ยเชี่ยสองตาละสองตัวไอ้เบน
ลองปิดไฟดูดิ
ทางออกแล้วพี่ทางออกละ
ประตูเปิดเหรอวะเสียงอะ
มันกลับแล้วพี่มันกลับแล้วโอเค เมื่อกี้พี่ได้อะไรมา
ไม่รู้ มันเปิดไฟได้ไหมวะ เนี่ย
ได้พี่
มันดีดีอะไรวะ
เฮ้ย
เอาไว้ในปากสิงโตเปล่า
เนี่ย น่าจะนะ
ใช่ปะเพราะปกติสิงโตมันต้องมีของอยู่ในปากอะ <coughs> สีขาวป่ะพี่
เฮียแล้วกูอยู่คนเดียว
นี่ไงได้แล้ว
ใส่เหรอ
ใช่พี่เราต้องเอาของมาใส่
กดที่ปีศาจ เยี่ย
ทุกอันปะ
ใช่พี่เราขาดอีก
ทุกอันใช่
สามอัน
สาม
กูอยู่ที่ประตูอะ รับกูที
นนท์รับมา
โอ้
ดีเข้าไป
เวทอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า
อืม
เพราะมันมีความโกรธอะไรอย่างเงี้ย
พี่
ตายวิ่งวิ่งวิ่งลงวิ่ง
ได้เหรอพี่
กูไม่ได้จะบอก
เราต้องไปหาตัวเหรอ อ๋อนี่ไง
กูเอ็มเค
ไม่ใช่ อาจจะสีเขียว
กูไม่กล้าไปไหนเลย
สีชมพู ไม่ได้ว่ะพี่
ที่อะไรเนี่ยคือตัวนี้ไม่ได้
ซ้ำเหรอ
เราอาจจะต้องหาแบบตัวอื่นนะ
ใช่
เสียงเหี้ยมากเลยมันอาจจะมีให้เก็บข้างกำแพงที่อยู่หน้าประตูเหมือนเดิมอะ
พี่อยู่ไหนอะพี่ นี่นี่นี่หน้าประตูทางนี้พี่ พี่ลี่ตามผมมา
หรือว่าต้องกระโดดสูง คือไม่มี
นี่พี่บอสข้างหลังพี่
หึโอ้ยเหี้ย มาฮีโร่ไฟมันเหมือนดับเลยเว้ยเมื่อกี้
ของผมแม่งต้องวิ่งถึงจะติด เดินแล้วแม่งดับ เรา
คือเราต้องหาตามทางด้วยหรือเปล่า
เป็นไปได้นะพี่ เราเราต้องสำรวจทั้ง
อยู่ไม่รู้มากกว่าหนึ่งตัว
มันมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมไหมพี่ที่เนี่ย นี่ไง มีตัวหนึ่งมา เลี้ยวไปละ
นี่กูมาอีกทางหนึ่งกันอะ ข้างหลังอะ
ตาขวา
เหี้ยเสียงแม่งแบบ
อ๋อ
ถ้าอยู่ทางซ้ายแม่งก็
เอ๊ะตรงตรงริมสุดมันมีอะไรให้เก็บ
อุ้ยตรงนี้เต็มเลย ไปพี่เราผ่านไปดีกว่า เราเราไปให้สุดกัน
ไม่มีนะ คือ มันพักอยู่
มันบั๊กเหรอ
มันบั๊กเหรอพี่ ไปดิ บั๊กเราก็เก็บแบบชิวๆเลยไง
อู้ตกใจอู้
ไอ้นี่แตกอะนะ
อุ้ย
ข้ามอะไรก็คือ
อ้าว
น
เราเราไปรับพี่ลี่ก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่มันรู้ทางแล้ว
บนกำแพงหรือเปล่า
มัน
แต่ละตัวไม่น่าเหมือนกันนะ
ซ้ายโล่งพี่ ขวาโล่ง ตรงไปไหม
ไปเฮ้ย
<laughs> เจอตัวประตูพี่ประตูเป็นจุด save โอเค
เฮ้ยไม่ตามแล้ว
เชี่ยแม่ง
ไอ้เชี่ย แล้วภารกิจของเรามันคือให้ทำอะไรอ่ะอืมตัวผีเสื้อใส่ไปดิ ไม่ได้ เฮ้ยนั่นใช่ตัวหนึ่งปะเนี่ย
ตัวนี้พี่ลี่น่าจะเป็นคนเอามาใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมลองเดินไปใกล้ๆดิพี่ นี่ไงไอตัวนี้ความโกรธพี่ตัวนี้ความโกรธ
เอาไปแล้วเด็ก มันมีเขียนเหรอ
ใช่ใช่
เขียนตรงไหนวะ
มันเหมือนจะคาบทุกอันเลยว่ะพี่ ชิบหายแล้วพี่
ซ้ายหรือเปล่า
มันจะเลี้ยว
ขวา มันไม่เลี้ยวพี่มันตามเราอยู่ขวาพี่ขวาขวา
เฮ้ยตรงนี้ก็มีไฟอ่ะ อ๋อต้นไม้
โอ้ย
เฮ้ยมันมีหลายอุโมงค์นะมันมีหลายทางนี่เราไปลองไปทางอื่นนะ
ทางนี้เราจะได้แล้วงั้นเราไปทางข้างหลังเลยพี่
ใช่ใช่ เฮ้ยอ๋อ สิงโตหันไปทางไหนของที่อยู่ตรงนั้นพี่ว่านะ จริงปะเพราะอันนี้หันไปฝั่งเนี้ยความโกรธจะอยู่ห้องนี้
ใช่ใช่ อันนี้เป็น
รีบไปหาห้องไหนวะ
การเกิดใหม่
ไม่รู้ว่า
ป่ะพี่เราเราไปข้างหลัง
การเกิดใหม่แล้วก็ไปห้องนี้
ยังวะไม่ทราบ
ลี่มันนักสู้มันไปคนเดียวได้
ไปพี่
ไม่รู้ทางที่กูไปโคตรมืดเลยเหี้ย
เพื่อชายแท้
ลี่ไปทางเดิมหรือเปล่าหรือว่าไปทางสิงโตอื่น
ต้องไปต้อง
อ๋อเออกูเริ่ม get ละเริ่ม get วิธีแล้ว เดี๋ยวพี่มองหน้าเองมองหลัง
ได้พี่
ปลาปลาเกิดจริง
พี่อย่าหยุดดิ
มันเป็นทางแยกอ่ะ
เราเราตรงไปไงพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
อืม มีเหรอ
ใช่ใช่นี่ไง
ตัวอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นตัวไอ้นี่วะเกิดใหม่ มันวิ่งหนีเราไปแล้วพี่
ลองไปดู
ต้องต้องกดอะไรพี่ลี่
เก็บวิ่งไว้ดีกว่า กดจิ้มที่หน้ามันอ่ะมันจะมีให้เก็บในโทรศัพท์อ่ะของเองน่าจะอีอ่ะ เอาลี่
พี่อ้า
เฮ้ยมันมันมันคืออันใหม่ของใหม่อุ้ยมันตาม เองได้ปะนนท์
ได้พี่ได้ได้
นนท์ได้แล้ว
โอ้ยอ่ะพี่ลีตายอีกแล้วพี่ชายกู เชี่ยมันตามสุดเลยพี่
เฮ้ยอีเหี้ย
วิ่งวิ่งพี่ รอรอให้มันกลับไปก่อน
เนี่ย
โอเคมันกลับแล้ว
เองได้อะไรมา
ได้ นี่ไง
เออ
อ้าว
ไปห้องห้องห้องไหนดี
ตะกี้เราไปข้างหลังแต่เสร็จได้ตรงนี้วะพี่เอาไงดีวะแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้
ไปต่อนะ
เราไปนี่ป่ะตรงเลย
ได้พี่ปะ
เนี่ยเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ย
ไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันดิจะได้มีคนแท้งมีคนเก็บ
ก็ไปแล้ว
ไม่มึงต้องหาเจอผีอะสิงโตมันอย่างเงี้ย นี่แล้วเราเลี้ยวนี่ไงเราเมื่อกี้เราไปทางนี้เราไปทางนี้
ใช่พี่
กูนำเลย
นี่ แทงว่ะกูนำเองได้ยินนะ
โหดจัด
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มองหลังเผื่อผีมันตามหลัง
ซ้ายขวาโล่งพี่ เฮ้ยเจอแล้วข้างหน้า
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้า เก็บวิ่งไว้นี่
โอเคพี่เก็บวิ่งไว้
ไอ้เหี้ยนี่ chapter หนึ่งนะ ตัวอะไรอ่ะ
ได้ยังพี่
control ควบคุมควบคุมได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กูกลับไปที่เดิมละ
แม่งด่านแรกก็โคตรน่ากลัวเลยว่ะพี่
มาเจอกันแล้วไป
ดีนะ
พี่รีได้ยัง
control เหรอควบคุมควบคุมเหมือนจะยังอยู่ อันนี้เกิดใหม่
ควบคุมไปแล้วครับ
หึงหวง
ควบคุม
เหลือหงหวงกับเกิดใหม่พี่
เออ
จะทำให้มันเหรอ
นนใจกล้า
เสียงแม่งแบบ
เอ้ยเล่นไปเล่นมาไม่ได้น่ากลัวแล้วนะ
มันไม่มีเสียงตีนด้วยอะ ใช่พี่ตอนนี้แหละ เราต้องเล่นแบบของใหม่ๆพี่
แล้วรอบ นี่มึงเห็นภาพเลย
นู่น ตัวอะไรอ่ะ ตัวใหม่หรือตัวเก่าอ่ะ เหมือนตัวเก่าเลย
โอ้ยแม่ง พอเดินคนเดียวมันก็น่ากลัวอยู่นะพี่
ตัวใหม่เหรอ อันนี้ความโกรธอันนี้ความโกรธ ตัวเดิมตัวเดิม
เดิม
อืมความโกรธความโกรธ
เราเหลือเกิดใหม่กับหึงหวง
ความโกรธเราได้ไปแล้วใช่ไหม ไม่เหี้ยแล้ว
ไม่มีเลยว่ะพี่
ห้องไหนเราไปมาบ้างวะ เราลองไปทางที่เราไม่เคยไป
ไม่ได้ ว่าว่า
ไม่มีเลยว่ะ แม่งวังเวงชิบหายผมเดินคนเดียวเนี่ย
ได้มาแล้วตายมันจะหายมาของอะ
โอ้ยเฮียเจอวิลลี่ตกใจหมด โอ้ย
เอียสองอันนี่ใช้เวลานานมาก
เฮ้ยพี่ผมเจอทาง อ้าว อ้าวเฮียนี่มาทางที่เราเข้ามา ผมเดินจนออกไปทางที่เราเข้ามาเลยว่ะพี่ ผมวนแล้วแม่งไม่เจอเลยว่ะพี่เราเราต้องแยกกันแล้วล่ะ
ถ้าเราคนมาเยอะกว่านี้อาจจะชิลนะ
ใช่พี่คนละทาง เสียวมือชิบหายเลยพี่แม่งทำฉากน่ากลัวจัด ไม่มีอ่ะเอาตัวมันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เจออยู่แล้วเล่
เสียงหายไปแล้ว
ไม่อีกแล้ว เจอกูอีกเหรอ
เสียงกลับมาละ เฮ้ย
อีกเหรอ เออ เนี่ยมันหนีกูมึงดูดิ หนีกูอะ
เฮ้ยเฮ้ย นนนนนถอยหลังมาถอยหลังมากลับมาทางสี่แยก
พี่เจอเหรอ
เมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้า อ๋อมันหนีรี่เดี๋ยวกูดักนนมาทางนี้
ป่าพี่
รีบได้ อ๋อ ไล่มึงแล้วเหรอ ได้ละ กูว่าผีมันมีแค่สองเว้ย
จริงพี่ แล้วเราจะหาจากไหนอะมือเหรอ แล้วทำไมกระโดดมันกระโดดได้แค่นี้วะ
แม่งมาแล้ว
พี่อยู่ไหนกันอะ
ไอ้เชี่ยแม่งไล่กู
พี่หนีอะไรอะ
อืม เมื่อกี้นี้มันไล่พี่ไง
ตัวอะไรพี่
ตัวเดิม
แล้วเราจะหาจากไหนวะ
กิฟช่วยเราได้ไหม เออ หาไม่เจอ ตามพื้นเหรอ หรือว่าปลดแค่สองแล้วไปได้เลย ประเด็นคือประตูอยู่ตรงไหน
อยู่ทาง
นี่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 เอ้าไม่ใช่ไอ้เหี้ย เข้าได้ไหม มันยังบอกว่าแก้ puzzle ใช่ไหม
ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด
อีกสองอันเหรอ เราลองมองตามมือไหม
เพื่อน
ตัวเดิมทางเดิม ประเด็นคือถ้าเราปิดไฟใส่มันอย่างเงี้ยมันจะไล่เราไหม อีกตัวหนึ่งเหมือนเดิมปะ
ควบคุม เดิม
ได้ปะ
น่าจะตัวเดิมพี่
ด้านใหม่เหรอ
อันเดิม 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 โคตรคุม
ไม่ไม่ไอไอไอลี่ได้ใหม่
ใช่เหรอ
มึงได้อะไรลี่
หึงหวง
เต็มที่
มึงห่วงเหรอ
ตามมา
มึงได้จากไหนผี
ได้ได้ได้จากไหนพี่
ได้ปะ เปิดยัง
เปิดแล้วพี่ เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
เอาเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ตะกี้พี่ลี่ได้จากไหนอะผีเหรอ
ผี เฮ้ยมา
มันแรนดอมเปล่าวะ
เมื่อกี้มันเกิดซ้อนกันเลยเหี้ยผี
กูว่าฝั่งซ้ายสุดเรายังไม่เคยไปเลย ฝั่งหน้าประตูแล้วเดินไปทางซ้ายเนี่ย
กูกำลังไป
โอ้ย
มีตัวหนึ่งอยู่หน้ากูอะ
เอาไปเอาไปคืออะไรวะเอาไปแล้วเอาไปยังพี่
เอาไปเอาไปมันคืออะไรวะ
ผมลองเดินไป
ถ้าเองได้เอาไปเหรอ
อ่ะได้แล้วพี่
ไอ้ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
พี่รอก่อนรอก่อนรอก่อน ทางไหนอะ
อยู่ทางประตูอะพี่ยืนอยู่ข้างหน้าพี่รอให้
โอ้ยแม่งใจผมเวลาแม่งเดินตามแม่งสึกเดินไวกว่าผมไง
มากันยัง ตุกพี่ไฟเรียกแล้ว
เหี้ยแม่งดักหน้ากูเวน
พี่ลี่ตายกี่รอบแล้ว
พี่อยู่ไหนอะ
อืม ก็เนี่ยพี่อยู่หน้าประตูเนี่ย
ทำไมผมหาไม่เจอวะ
แล้วมันอยู่ไหนวะ
อันนี้ไงผมเจอพี่ลี่แล้ว
เดี๋ยววะอ๋อ
ประตูมันอยู่ทางไหนวะพี่
ตามมา
พี่กับพริบไฟเรียกอยู่ ใครอยู่ในความมืด
มันอยู่ทางซ้ายหรือขวาวะ
ตามมาเลยตามมา
เหี้ยผีแม่ง pattern เดินแม่งก็วนอยู่แถวนี้
จำได้อยู่
ใช่ทางนี้เหรอพี่ลี่ นี่ไง
มึงเห็นไฟกระพริบปะ
โอ้โหพี่แสงมันแค่นั้นจะหาเจอได้ไงพี่กระพริบ พี่ต้องกระพริบตามทางดิ
ว่าโดนโดน jump scare แน่นอน
ปิดตาละผมไม่รู้ว่ะ
กำลังโหลดเอา chapter สองแล้ว
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
เหนื่อยชิบหาย
อะไรก็โคตรน่ากลัวเลยว่ะพี่
ไม่ไม่ใช่ chapter สอง chapter หนึ่งทับสองกินคำหนึ่ง
โหแล้วออกมาแล้วว่ะ
ข้าวอร่อยดี
อร่อยเหรอ